สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมอาหารไทยค่ะ ที่ถ้าปล่อยไว้เฉยๆ มรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมอาหารไทยที่สวยงามอาจจะสูญหายไปได้ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักอาหารไทยสักเท่าไหร่ เราจึงได้เปิดตัวแคมเปญ Thai Discovery New Thai Dish for New Gen ค่ะ เพื่อที่มุ่งเน้นและผลักดันให้คนรุ่นใหม่ รวมไปถึงชาวต่างชาติ ได้หันมารับประทานอาหารไทยดั้งเดิมกันมากขึ้น โดยนำเมนูอาหารไทยดั้งเดิมที่หารับประทานได้ยาก ในปัจจุบันมารังสรรค์เป็นเมนูใหม่ค่ะ ปรับรสชาติอาหารให้เข้ากับรสนิยมของคนรุ่นใหม่ รวมไปถึงรูปลักษณ์ที่น่าทานมากกว่าเดิมด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ในรายการของเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเมนูเค้กวุ้นข้าวเหนียวมะม่วง ทรี in วัน ค่ะ เมนูนี้จะน่าสนใจขนาดไหน จะแตกต่างจากวุ้นเฉยๆ หรือว่าเค้กมะม่วงธรรมดา หรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงธรรมดายังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณไอรดาเสียไหมจากร้านวุ้นแฟนซี by ไอรดาค่ะ สวัสดีค่ะพี่พึ่ง
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เมนูนี้กันพี่พึ่งแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักครั้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ไอรดาเสียมไหมจากร้านวุ้นแฟนซี by ไอรดาค่ะ
พี่พึ่งค่ะ เมื่อกี้เนี่ยบีมฟังชื่อเมนูนั่นก็คือเค้กวุ้นข้าวเหนียวมะม่วง ทรี in วันเป็นทั้งเค้ก
ค่ะ
เป็นทั้งวุ้น แล้วก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นสามอย่างรวมกัน เพราะปกติแล้ววุ้นก็ต้องอยู่ส่วนวุ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวนะ มันจะมาอยู่ในวุ้นได้ยังไงอะคะ
ได้ค่ะ ก็คือเมนูนี้เราดัดแปลงขึ้นมาค่ะ จากปกติที่เราทานข้าวเหนียวมะม่วง ถ้าสมมติว่าเราทานไม่หมดแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ข้าวเหนียวจะแข็ง
ค่ะ จริงค่ะ
ใช่ไหมคะ
มันอร่อยมากแล้วเวลาเราไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย มันซื้อแค่กล่องเดียวไม่ได้อะค่ะ มันแบบมันเห็นแล้วมันต้องซื้อเพิ่มอะมันน่ากินมาก
ค่ะ
เราจะซื้อมาเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่พอมันทานจริงๆทานไม่หมดค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วข้าวเหนียวมันจะแข็ง ตัวนี้เราก็เลยดัดแปลงมาโดยการเพิ่มวุ้น ตัววุ้นกะทิเข้าไปค่ะ เพราะเวลาเราแช่ตู้เย็นแล้ววุ้น ตัวข้าวเหนียวอะค่ะจะไม่แข็ง เราสามารถเก็บไว้ทานได้หลายวัน
โอ้ อันนี้เป็นสูตรของพี่พึ่งเองเลยหรือเปล่าคะที่แบบพอเอา
ใช่ค่ะ
นี่ไง เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ พี่พึ่งหาก่อนที่เราจะมาทราบว่าพี่พึ่งเนี่ยมีไอเดียที่เจ๋งขนาดนี้ได้ยังไง พี่พึ่งเล่าถึงที่มาของร้านวุ้นไอรดาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ตัว อ่า ร้านวุ้นแฟนซีของเราเกิดมาพร้อมกับโควิดรอบแรกค่ะ ก็คือเราก็เลยหา หาอะไรทำที่เป็นของเราเอง เพราะว่าทำงานประจำแล้วก็มีโอกาสที่แบบถูกไล่ออกบ้าง หรือว่าถูกเลิกจ้างบ้าง แล้วก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่แบบตกงานพอดีค่ะ ก็เลยไปเจอเพจ เพจหนึ่งที่เขาสอนทำออนไลน์ค่ะ เราก็เลยไปลงเรียนกับเขามาค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เริ่มจากเป็นวุ้นธรรมดาทั่วไปค่ะ แล้วเราก็ค่อยพัฒนาดัดแปลงสูตร ทำเป็นรูปแบบต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละเทศกาลค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่เราเคยคุยกันในเทปก่อนๆ พี่พึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นนักเรียนเพียงคนเดียวที่ได้มีโอกาสไปเรียนการทำวุ้นแฟนซี
ใช่ค่ะ
แต่มีนักเรียนอีกเยอะมากที่ไปเรียน แต่ทำไมพี่พึ่งถึงเป็นคนที่โดดเด่นที่สุด ประสบความสำเร็จมากๆในการขายวุ้นแฟนซีออนไลน์ นั่นก็คือการดัดแปลงแล้วก็พัฒนาสูตรนั่นเองอย่างเช่นการทำเค้กวุ้น
ใช่ ใช่ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละค่ะซึ่งเป็นสูตรที่พี่พึ่งเนี่ยเห็นถึงปัญหาของข้าวเหนียวมะม่วงเอง
ใช
แล้วก็เอามาปรับกับตัววุ้นซึ่งมันก็ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกเราใช้กระบวนการในการพัฒนาสูตรเนี่ยนานไหมคะ
ก็จริงๆก็คือปกติเราทำวุ้นกะทิอยู่แล้ว เราก็มีสูตรของตัววุ้นกะทิอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็แค่ลองเอามาปรับใส่ในข้าวเหนียวดู แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เช้ามาอีกวันหนึ่งก็ไม่แข็งค่ะ ข้าวเหนียวไม่แข็งเลย แล้วก็ยังกินต่อได้ เราก็เลยทำมาเริ่มแบบมาเป็นเค้กบ้าง เป็นถ้วยธรรมดา เพราะแบบบางทีลูกค้าอยากสั่งไปทาน ไปแบ่งไปแจกกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่รับเป็นเค้กก็จะมีเป็นแบบถ้วย
ค่ะ
เป็นแบบชิ้นค่ะ
อืม ขอถามอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำไมถึงเป็น เอ่อ ข้าวเหนียวมะม่วงอะคะ ทำไมไม่เป็นขนมอย่างอื่นอะ
เราชอบ
อ่าเพราะว่า
<laughs> เราชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงค่ะแล้ว
ค่ะ
ชอบมีปัญหาตรงข้าวเหนียวแข็งเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลย
ค่ะ
ดัดแปลงเป็นเมนูนี้ขึ้นมาเลย เพราะว่าเราจะได้เก็บไว้ทานได้ สมมติทานไม่หมดเราก็เก็บไว้ทานได้ไม่แข็ง
แสดงว่าเมนูใหม่ๆที่พี่พึ่งได้มีการพัฒนาขึ้นมา มันก็ไม่ได้แบบมองหาอะไรไกลตัวเลยอ่ะ
ใช่ค่ะก็
ก็มองหาจากสิ่งใกล้ตัว
ใช่สิ่งจากที่สิ่งที่เราชอบแล้วเราก็อยากส่งต่อให้ให้คนอื่นได้ลองทานนะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วัตถุดิบเอ่อเมนูอื่นๆในร้านของพี่พึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยบีมอยากจะเรียนรู้วิธีการทำเค้กวุ้น
ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง three in one แล้วค่ะก่อนอื่นแนะนำวัตถุดิบก่อนได้ไหมคะว่าเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้าง
ข้าวเหนียวมะม่วง ค่ะ ได้ค่ะก็ถ้าเป็นตัววุ้นกะทิก็เป็นกะทิค่ะน้ำตาลเกลือ
ค่ะ
น้ำเปล่าปกติเลยเหมือนที่เราเคี่ยววุ้นกะทิทั่วไปค่ะ
อันนี้คือในส่วนของตัววุ้นกะทิก่อน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นตัวข้าวเหนียวมูนค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวมูนแล้วก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้อันนี้เราจะเลือกใช้เป็นน้ำดอกไม้เพราะว่าจะหวานแล้วก็จะหอม
อื ม ซึ่งส่วนมากแล้วข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็จะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ในการทาน
มะม่วงน้ำดอกไม้ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะมีในบางช่วงเวลาที่จะหายาก
อ๋อ
หายากหรือไม่ก็ จะแพงมากค่ะ
ถ้าเรา หามะม่วงน้ำดอกไม้ไม่ได้ เราใช้มะม่วงอะไรแทนได้บ้างอะคะพี่พึ่ง
ก็ถ้าปกติเขาจะมีเป็นแก้วขมิ้นมั้งคะแต่ว่ายังไม่เคยลองเหมือนกัน
อื ม แต่ถ้าอร่อยจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นมะม่วงน้ำดอกไม
น้ำดอกไม้ใช่ค่ะ
้ ในส่วนของข้าวเหนียวมูนเนี่ยพี่พึ่งทำเองด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่าเราสามารถซื้อสำเร็จมาได้เลย
ซื้อสำเร็จได้เลยค่ะจากร้านที่ที่เขาทำขายปกติทั่วไปหรือว่าจะมูนเองก็ได้เหมือนกันแต่แบบบางทีเราไม่มีเวลาขนาดที่ต้องไปนึ่งข้าวเหนียวมูนเราก็จะไปซื้อสำเร็จเอาที่แบบว่าเราสะดวกค่ะ
ค่ะ อืม แล้วก็ร้านไหนที่เรามั่นใจว่าอร่อย เราสามารถซื้อมาได้เลยสะดวกสบายมาสร้างสรรค์เป็นเมนูนี้ได้
<laughs> ใช่เรา ซื้อร้านนั้นตลอดใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เราได้รู้ถึงวัตถุดิบไปแล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนการทำล่ะคะ แน่นอนว่าตัววุ้นกะทิเนี่ยพี่พึ่งทำเองแน่นอนแนะนำขั้นตอนการทำหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะเรา ก็แช่ผงวุ้นในน้ำเปล่าก่อนสิบห้านาทีค่ะหลังจากนั้นนำไปเคี่ยวใช้ไฟกลางนะคะเคี่ยวจนผงวุ้นละลายดีเราก็จะเติมน้ำตาลกับเกลือลงไปค่ะแล้วก็คนจนน้ำตาลละลายแล้วก็เติมกะทิ
อืม
ค่ะหลังจากกะกะทิเริ่มเดือดอะค่ะเอาเดือด
กะทินี่เป็นหัวกะทิหรือหางกะทิ
นิด จะเป็นหัวกะทิค่ะเป็นหัวกะทิแล้วก็พอกะทิเริ่มเดือดอะค่ะเราก็ปิดไฟได้เลยไม่ต้องให้เดือดเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน
อ๋อเป็นหัวกะทิ ค่ะ ห้ามกะทิแตกมันเด็ดขาด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวุ้นกะทิจะกลายเป็นแกงกะทินั่นเองค่ะคุณผู้ชมเราต้องระวังนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยเราก็รอให้ตัวน้ำวุ้นกะทิเนี่ย
ใช่ จะเป็นแกงค่ะ
เย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแค่แบบพักไว้ประมาณห้านาทีค่ะให้แบบแค่คลายความร้อนนิดนึงเราก็จะเอาข้าวเหนียวลงไปก่อนเลยหนึ่งชั้นแล้วก็จะเทวุ้นกะทิลงไปค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือเราจะต้องมีพิมพ์ของเค้กก่อน
แค่พอแค่พอปิด ใช่ค่ะเป็นพิมพ์เค้ก
แล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวมูนลงไป
ใช่ค่ะเป็นชั้นล่าง
ชั้นแรก หลังจากนั้นก็จะเท
เทวุ้นกะทิค่ะแค่พอเสมอกับตัวข้าวเหนียวค่ะไม่ต้องเทเยอะค่ะหลังจากนั้นพอตัวกะทิเริ่มตึงๆระหว่างนี้เราก็ไปเคี่ยวในตัวของวุ้นใสก็คือเคี่ยวเหมือนเดิมเลยแต่เราไม่ใส่กะทิ
วุ้นกะทิ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็คือเป็นผงวุ้นกับน้ำตาล
ค่ะ
ค่ะ
ผงวุ้นน้ำตาลแล้วก็เคี่ยวใช้ระยะเวลาประมาณ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เคี่ยวประมาณสิบนาทีค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็พอระหว่างที่เราเคี่ยวตัวนี้ชั้นข้าวเหนียวก็จะเริ่มเซตตัวพอดีเราก็จะเอาน้ำดอกไม้น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เราหั่นไว้แล้วอะค่ะมาวางให้เต็มพิมพ์เลย
ค่ะ แล้วแต่ว่าคุณชอบขนาดไหนอยากทานมากแค่ไหน
ใช่ค่ะชอบแบบไหนใส่เยอะใส่น้อย
อืม
แล้วเราก็จะเอาวุ้นใสที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วมาราดเป็นชั้นที่สองค่ะ
ค่ะ ราดเสร็จเรียบร้อยแล้วรอนานแค่ไหนคะ
ก็รอเซตตัวประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากที่ชั้นที่สองเซตตัวเราก็จะเอาตัววุ้นกะทิที่เราเคี่ยวรอบแรกอะค่ะ ถ้าเหลืออยู่ปกติเพิ่งจะเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าว แล้วก็เสียบปลั๊กไว้แต่ไม่ต้องกดนะคะ
ค่ะ
เสียบปลั๊กไว้ให้มันพออุ่นๆ
อุ่นๆเฉย
ใช่ค่ะตัววุ้นก็จะไม่แข็ง เราก็สามารถนำตัววุ้นที่เหลือตรงนั้นมาราดเป็นชั้นข้างบนได้เลยค่ะ
ๆอื
แล้วเราก็จะมีท็อปปิ้งด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้อีกทีหนึ่ง
ม อุ๊ย แต่บีมยังไม่เห็นเลยค่ะ ไหนคะ ท็อปปิ้งมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยออก
นี่ค่ะเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะมาทำกัน
เราแค่เอามาวางๆใช่ไหมคะพี่พึ่ง
เราจะต้องมาม้วนเป็นดอกกุหลาบค่ะ
ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
บีมทำได้แน่เหรอคะ
<laughs> ได้ได้ค่ะได้
ได้มาค่ะ พี่พึ่งบอกไม่ยากก็ไม่ยากหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำเค้กวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็แน่นอนละค่ะ งานถนัดของบีมก็คือการตกแต่ง
ตกแต่งใช่ค่ะ
<laughs> มาดูงานศิลปะกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะสามารถเอามะม่วงน้ำดอกไม้มาทำเป็นดอกกุหลาบได้หรือเปล่า แต่ขั้นตอนของการเตรียมเราจะต้องเตรียมตัวมะม่วงน้ำดอกไม้ที่สุกมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็
หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นบางๆประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องหนามากเพราะถ้าหนามากเราจะม้วนแล้วมันจะหัก
ลักษณะความบางของเขาก็จะประมาณถ้าเกิดเรานึกถึงเอ่อมะม่วงที่เขายังแก่อยู่เปรี้ยวๆอ่ะเขาก็จะหั่นแบบนี้ใช่ไหมคะความบางประมาณนี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา
มา
วางจุดตรงกลางไว้ก่อน
กี่ดอกคะที่เราจะต้องทำ
ดอกเดียวค่ะแต่ว่าเราจะเป็นดอกใหญ่ๆใช่ค่ะแล้วเราก็จะเอาแบบม้วนประมาณนี้
ใหญ่ๆเลย ม้วนเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บอันนี้คือจุดกึ่งกลางคือจุดสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้องใช้ดอกอันเล็กๆหน่อย
ได้ได้ค่ะเชิญพี่พึ่งเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> จุดยากๆเนี่ยถ้าเกิดให้บีมเป็นคนตั้งต้นเนี่ยวันนี้ก็คงจะไม่ได้เริ่มนำค่ะอ่ามีเกสรปุ๊บแล้วก็จะมีกลีบเล็กๆข้าง
ใช่ค่ะแล้วก็ ค่อยๆเรียงแบบว่าให้มันสลับสลับกันนะคะ
ๆอืม
แรกๆอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอรวมๆเป็นใหญ่ๆเขาก็จะออกมาดูดีใช่ไหมคะไอ้
ได้ไหมเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มมาแล้ว ปึ๊บขอลองหน่อยได้ไหมคะอุ๊ยใหญ่ไปไหมคะอันนี้
ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะจะประมาณประมาณนั้นก็ได้เดี๋ยวจะเริ่ม
จะเริ่มแผ่กิ่งก้านใบแล้วชึบถูกไหมคะ
แล้วเราใช่ค่ะแล้วเราก็จะปิด
ปิดด้านข้างนี่ความใหญ่ของเขาก็คือจะแผ่กระจายเต็มเค้กเลยใช่ไหมคะ
มุม อ่าแล้วแต่แล้วแต่เรากำหนดได้ค่ะว่าจะจะเต็มหรือว่าเอาแค่แบบกลางๆพอสวยงาม
อืม ขอเต็มค่ะเพราะว่าเน้นอิ่มเน้นอิ่ม
<laughs> เน้นอิ่ม
ปึ๊บซ้ายขวา
อืมเบียวใช่ค่ะสลับสลับไปเลย
อ๋อ ก็มีเทคนิคเหมือนกันนะคะเนี่ย ปึ๊บ
เป็นไหมเป็นดอกกุหลาบไหมคะ
นี่ เริ่มจะเป็นดอกกุหลาบขึ้นมาแล้วค่ะ
<laughs>
คุณผู้ชม ชึบ <coughs> มันเพลินมากๆเลยนะคะ ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่น้องๆหนูๆยัง work from home อยู่ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ work from home แล้วน้องๆก็ยังแบบว่า
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์อยู่เนี่ย เราก็สามารถมีกิจกรรมอะไรมาทำร่วมกันได้เนาะ
ใช่ค่ะมันแบบฝึกสมาธิ
ซึ่งการทำขนมด้วยกันเนี่ยก็เป็นช้อยที่ดี คิดเมนูไม่ออกเปิดมาที่ช่องของเราเลยค่ะ ช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ มีหลากหลายเมนูกิจกรรมเลยอะที่ เอ่อ วิทยากรเขาเอาเมนูต่างๆที่มันหาวัตถุดิบได้ง่าย ซึ่งเมนูนี้เนี่ยเหมือนจะซับซ้อน แต่ที่จริงก็คือไม่ได้ยากอะไรมากมาย
ไม่ได้ยากค่ะเพราะว่าเหมือนเราเอาข้าวเหนียวมะม่วงปกติมามาดัดแปลงใส่ผงวุ้น
ค่ะ ซึ่งที่บิมชอบมากๆเลยเนี่ยมันคือเป็นการช่วยถนอมอาหารด้วยไหมคะ ที่ทำให้แบบว่าเราสามารถทานข้าวเหนียวมูนได้นานขึ้น
ใช่ค่ะ
แช่ในตู้เย็นได้ แล้วรสชาติของเขาล่ะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปไหมอะคะพี่พึ่ง
ไม่เปลี่ยนค่ะรสชาติเหมือนเดิมเลย
รสชาติเหมือนเดิมเลย หวานหอมนุ่มเหมือนเดิมเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะเจ๋งมาก
อย่างนี้ต้องลองลองให้น้องบีมเอากลับไปแช่ตู้เย็น
ๆ ว้าย นี่บีมไม่ปฏิเสธนะคะ ถ้าเกิดว่าส่งช้อยนี้มาให้
<laughs> โอเค
นี
ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
่ เหรอคะ เสียดายน้องอะค่ะขออีกสักสองสามชิ้น
อ่าใส่ใส่ให้หมดเลย
นี่ หมดเลยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้แต่ว่าชิ้นจะเริ่มเล็ก
อ๋อ ถ้าชิ้นเล็กก็จะอาจจะไม่ได้
ไม่สูงใช่
สวยมากเท่าไหร่ นี่ นี่คือเค้กวุ้นข้าวเหนียวมะม่วง three in one ค่ะ มาดูว่า three in one ยังไงนะคะ three in one ก็คือ หนึ่ง เรามีวุ้นกะทิ
ใช่ค่ะ
สอง เรามีข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
และ สาม เราเอามาทำเป็นเค้กนั่นเองค่ะ
เป็นเค้กค่ะ
คุณผู้ชมคะ
ใช่
เค้กวุ้นข้าวเหนียวมะม่วง three in one ซึ่งอยากจะบอกว่ามันน่าสนใจมากๆเลย มันเอาเมนูอาหารไทย ขนมไทยสองอย่างมารวมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเค้ก ซึ่งมันสามารถช่วยให้นอกจากรูปร่างหน้าตาจะน่าทานแล้ว มันทำให้คนที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วง lover มันรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถเก็บข้าวเหนียวมูนได้อย่างนานขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่มันเป็นเหมือนวิธีการแก้ปัญหาตัวข้าวเหนียว
อ๋อ
<chuckles>
อันนี้เราสามารถเก็บไว้ได้กี่วันนะคะ
แช่ตู้เย็นไว้ได้สามถึงห้าวันเลยค่ะ
สามถึงห้าวันเลยแล้วข้าวเหนียวเขาไม่แข็งจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่แข็งค่ะไม่แข็ง
สามถึงห้าวัน เพราะปกติแล้วแค่เราแช่ข้าวเหนียวมูนสักประมาณ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงก็แข็งทานไม่ได้แล้ว
<laughs> สองชั่วโมงค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำยังไงให้มันกลับมาแบบ
ใช่ค่ะ
อร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยเราสามารถอยู่ได้ สามถึงห้า วันเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากจะมีเมนูเค้กวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว ทางร้านไอรดาค่ะ ยังมีอีกหลากหลายเมนู แล้วก็หลากหลายไอเดียเลยค่ะ ที่จะมาสร้างสรรค์วุ้นกะทินะคะ ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น เมนูต่างๆที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ นอกจากจะมีมะม่วงแล้ว ยังมีผลไม้ชนิดอื่นๆด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราจะมีเป็นวุ้นผลไม้สดสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานกะทิค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงมีเมนูนี้ขึ้นมาได้อะคะ
จะมีลูกค้าบางท่านที่เขาอยากทานวุ้นแต่ว่าไม่อยากทานกะทิ เพราะว่าเหมือนกะทิไขมันเยอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนอันนี้ก็เป็นสายสุขภาพเหมือนกัน เพราะว่าเราจะเลือกใช้ผลไม้ที่ที่หาง่ายค่ะ ก็คือสตรอเบอรี่กีวีแก้วมังกรค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นหาง่ายหรือว่าผลไม้แบบตามฤดูกาลเราก็เอามาดัดแปลงทำเป็นตัววุ้นผลไม้สดค่ะ
อืม
ลูกค้าจะสั่งแบบเป็นถ้วยเป็นชิ้นเพื่อไปแจกก็ได้ หรือว่าจะเป็นเค้กแบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
แบบเค้กก็สามารถทำได้คุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการต่อยอดทางไอเดียเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปสมัยที่เราอยู่ที่โรงเรียน ก็จะมีวุ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่เป็นวุ้นที่ใส่น้ำแดงแล้วก็เป็นเอ่ออะไรนะคะ
น้ำแดง
เม็ด
เม็ดแมงลักค่ะ
เม็ดแมงลัก จะแค่นั้นจริงๆค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นวุ้น แต่เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่นั้น เรามีการเอามาใส่ผลไม้สด ซึ่งผลไม้สดเหล่านี้ก็อ๋อดีต่อสุขภาพมากๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันเนี้ยทานแช่ตู้เย็นทานคือแบบสดชื่น
แล้วอย่างตัวผลไม้ล่ะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้ไหมว่าเราอยากจะได้ผลไม้อะไรอยู่ในวุ้น
อ่า request ได้ค่ะ ก็คือถ้าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลก็คือเราจะมีราคาที่เป็นปกติอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าสมมติลูกค้าอยากเพิ่มเป็นผลไม้บางอย่างที่มีราคาแพงขึ้นมาเราก็สามารถทำได้
ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าก็เขาจะเหมือน extra ตัวตัวและเงินเพิ่มขึ้นมาให้ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเขาจะกำหนดมาหรือว่าบางท่านก็คือกำหนดงบประมาณมาเลยว่างบประมาณเท่านี้สามารถใส่อะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ เราสามารถ request ได้เลยว่าอยากจะได้อะไรนะคะเอ่อแต่ผลไม้ที่อยากจะทานก็ต้องหาทานได้ด้วยในกรุงเทพนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
บางคนอยากจะได้อยากจะทานแอปเปิลอะไรนะคะ ที่ก็เป็นน้ำแอปเปิลลูกน้ำแอปเปิลอะไรสักอย่างหนึ่งที่หา
<laughs>
ต้องต่างจังหวัดอันนั้นก็ยากไปนะคะ ต้องหาอะไรที่มันหาทานได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีแหล่งที่แบบมันอยากทานจริงๆ ก็สามารถ request ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้ใช่ค่ะใช่
อย่างหนึ่งถ้วยเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าปกติถ้วยนี้จะอยู่ที่สามสิบห้าบาทค่ะ
สามสิบห้าบาทเองเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คืออาจจะดูเหมือนแบบเป็นถ้วยเล็กนะคะแต่ว่าผลไม้เราก็คืออัดแน่น
ค่ะ จริงค่ะ คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูนะคะ
<laughs>
เนี่ยค่ะ ด้านในถ้าเกิดเห็นขอบๆเนี่ย
ก็คือผลไม้หมดเลย
แน่นเต็มหมด แน่นเต็มทั้งถ้วยจริงๆนะคะ มีหมดเลย อันนี้ทั้งกีวีสตรอเบอรี่แล้วก็แก้วมังกร
<laughs> แก้วมังกร
นี่วิตามินจัดเต็มเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพมากๆ ไม่มีกะทิ อันนี้คือเริ่ม
ใช่ค่ะ
เมนูที่สร้างสรรค์ได้จากความต้องการของลูกค้า
ใช่ค่ะ
พอมันได้ไอเดียเยอะๆแบบนี้ค่ะ อยากจะให้ พี่พึ่งเนี่ยช่วยแชร์ไอเดียหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็อยากสร้างสรรค์เมนูเหมือนกันน่ะอยากจะพัฒนาสูตรเหมือนกัน ถ้าเกิดเราหาอะไรไม่ได้ คิดไม่ออกอย่างเงี้ย มีแนวคิดยังไงบ้างอะคะ
อ่าจริงๆอะค่ะในส่วนของการสร้างสรรค์เมนูพวกนี้ขึ้นมาค่ะเราก็เริ่มจากสิ่งที่เราทานอยู่แล้วในชีวิตประจำวันหรือว่าชอบทานนะคะเราก็สามารถนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่าดัดแปลงนิดนึงอะค่ะให้มันแบบว่าสามารถทำออกมาขายได้
อื
อืมก็คือเริ่มเริ่มจากสิ่งที่เราชอบเลยจริงๆ
ม ตอนนี้ทางร้านมีเมนูอะไรบ้างที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาต่อยอดขึ้นมาจากการเรียนออนไลน์นั่นคือการทำวุ้นแฟนซีเฉยๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
เราเอามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างคะ
ถ้าตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะเป็นอ่าวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะจะมีวุ้นผลไม้สดวุ้นลอดช่องบัตเตอร์ค่ะแล้ว
มีวุ้นลอดช่องด้วย
ใช่ค่ะเป็น
ไม่ใช่ลอดช่องธรรมดานะคะ ลอดช่องบัตเตอร์
ใช่ค่ะข้างในเป็น butter แล้วก็จะมีเป็นอ่าเป็นเค้กหลายอย่างเลยค่ะถ้าสมมุติว่าลูกค้าแบบอยากได้เค้กวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นอ่าเค้กเจ้าหญิง
ค่ะ
ถ้าเป็นของเด็กผู้ชายก็จะมีเป็นแบบเค้กรถถังหรืออะไรเงี้ยก็คือสามารถ request ได้หมดเลย
เราก็จะไปตามหามาให้เราจะต้องขึ้นรูปร่างให้ได้แน่นอน
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นอ่าเค้กที่เป็นโมเดลอะค่ะก็คือเราจะเลือกใช้เป็นตัวโมเดลมาประกอบเพิ่มความสวยงาม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องกังวลเลย ไอเดียของคุณมาแค่ไหนเราสามารถสร้างสรรค์ให้ได
ใช่ค่ะก็คือบางคนก็คือเหมือนอย่างล่าสุดเลยพี่ไม่ทานกะทิค่ะไม่ทานกะทิเลยแต่อยากได้แบบว่ารถถังอยู่ข้างบนเราก็ทำเป็นเค้กผลไม้แล้วเราก็ไปเอาโมเดลรถถังมาวางตกแต่ง
้ อ๋อ
ใช่ค่ะวันเกิดลูกชายอะไรประมาณนี้
มีอีกไหมคะแบบที่ดูแบบยากๆทำให้เราได้โจทย์ใหม่ๆขึ้นมา
อ่าผ้าไตรค่ะ
อะ
ผ้าไตร <laughs> ก็คือเหมือนกับว่า
ผ้าไตรกับวุ้นเนี่ยนะคะ
ลูกค้าค่ะอยากได้แบบว่าเค้กไปถวายพระ
ค่ะ
แล้วก็ส่งรูปที่เป็นแบบว่าผ้าไทยผ้าไตรที่อยู่ในพานนะคะ
ค่ะ
มาให้แล้วบอกว่าอยากได้เป็นแบบแนวนี้เราก็ทำเป็นวุ้นกะทิตัดเป็นสีเป็นสีเหลืองอะค่ะสีผ้าไตรอะเราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ซื้อพานมาอันนึงแล้วก็วางไปเลย
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็มีพวงมาลัยเล็กๆอะค่ะพวงมาลัยอยู่ข้างบนนิดนึงลูกค้าก็คือแบบเฮ้ยทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นว่าชื่นชอบมาก ไอเดียมาขนาดไหนเราสร้างสรรค์ให้ได้หมดเยี่ยมมากจริงๆค่ะช่องทางการสั่งซื้อล่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ปกติตอนนี้จะมีเป็น Facebook Fanpage ค่ะวุ้นแฟนซี by Airada นะคะ ไอ ดี ไลน์ Jelly by Airada ค่ะ หรือว่าจะเป็น IG Jelly by Airada เหมือนกัน หรือว่าถ้าลูกค้าใจร้อนก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ค่ะ
ระยะเวลาในการสั่งซื้อเราสามารถสั่งได้เลยหรือเปล่า หรือว่าต้อง pre-order ค่ะ
อ่า สั่งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันค่ะ เพราะว่าต้องไปหาวัตถุดิบนิดนึง
อืมแล้วการจัดส่งล่ะคะ ถ้าเกิดจัดส่งผ่าน Delivery ถ้าเกิดอยู่ไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าปกติถ้าตอนเนี้ยค่ะถามว่าจะส่ง Delivery มีไหมก็มีเป็นแบบส่งด้วยรถควบคุมอุณหภูมิอะค่ะแต่ว่าจะได้เฉพาะเป็นบางอย่างอะค่ะถ้าสมมุติอย่างเค้กมะม่วงหรือว่าที่เป็นแบบกุหลาบอย่างเนี้ยเราก็สามารถส่งได้แต่ถ้าเป็นแบบว่าเค้กที่แบบเป็นดอกไม้เหมือนอย่างที่เป็นแบบเซตวาเลนไทน์หรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะส่งไม่ได้เพราะว่าเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะไม่ได้ระมัดระวังให้เราขนาดนั้น
แล้วเราทำยังไงล่ะคะ
ส่วนใหญ่เราจะเป็นการจัดส่งเองค่ะ เป็นกรุงเทพปริมณฑลค่ะ
กรุงเทพปริมณฑลทางร้านไอราดาจัดส่งให้ลูกค้าเองนะคะเพราะอะไรที่ต้องทำแบบนั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้รับตัวเค้กที่สวยงามค่ะ
อื
เพราะว่าเคยส่งเคยส่งเหมือนกัน
ม
เคยส่งแบบว่าควบคุมอุณหภูมิอะค่ะ เป็นคัพวุ้นดอกไม้สวยเลย เราส่งรูปให้ลูกค้าไปแบบว่าพี่คะเป็นแบบนี้นะคะสวย
ค่ะ
แต่พอไปถึงลูกค้าได้รับก็คือ
เละหมดแล้ว
เละเละหมดเลย เราก็แบบคนทำก็เสียความรู้สึกลูกค้าก็แบบก็เขาอาจจะนอยแหละ
ค่ะ
แต่เขาก็บอกเราว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โห
เราก็เลยแบบ เลือกแบบว่าส่งเองดีกว่าเพื่อความสบายใจของเราแล้วก็ของลูกค้าด้วย
และลูกค้าก็จะได้รับสินค้าที่สวยงามและแน่นอนสดอร่อยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เยี่ยมมากเลยค่ะพี่พึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้รับชมรายการของเรานะคะ คงจะได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ไอเดียเยอะมาก แต่ก่อนที่จะจากกันค่ะ พี่พึ่งมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณนะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ให้โอกาสพึ่งได้มาในการโปรโมทสินค้าได้มาสาธิตวิธีการทำเค้กวุ้นรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็ขอฝากนะคะวุ้นแฟนซี by ระดาไว้ด้วยค่ะสนใจแบบไหนก็คือสามารถทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ
สวยงามอร่อยราคาไม่แพงวันนี้ขอบคุณพี่พึ่งมากๆเลยค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
ที่มาแชร์ไอเดียให้กับพวกเราได้เรียนรู้กันกับเมนูวุ้นเค้กข้าวเหนียวมะม่วง ทรี in วัน ค่ะ น่าสนใจมากๆ น่าทานสุดๆ ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าอร่อยขนาดไหนต้องสั่งค่ะ ที่ร้านวุ้นแฟนซี by อารดานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะในครั้งหน้าในรายการสินสร้างทางอาชีพของเราค่ะ จะมีเมนูอะไรหรือว่าสินค้าแบบไหนมาสร้างสรรค์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน ติดตามได้ในรายการของเราค่ะ พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ บีมและพี่พึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ